นี่เนื้อไม่อั้นด้วยนะ เนื้ออุ้ยน่ากินมาก นี่ เจ้าสัวน้อยหมูกระทะหมูกระทะแบบบุฟเฟ่189 บาทไม่อั้นไม่จำกัดเวลาแล้วที่สำคัญคือได้กินเนื้อด้วย
คนมาทยอยมาเยอะเลยอ่ะ
เป็นแบบอะไรอะผัดปูเหรอวินี่ยำมะม่วงลาบน่ากินนะ อันนี้ก็ไม่อั้นนะ นี่ เลิศอยู่นะ อร่อย
หิวหนูหรือหมูกระทะหิวหมูมาหาหนูหน่อยมาหิวหมูมาหาหนูหน่อยมากินหมูกระทะปาปูกาหนู อ่ะพี่หิวหมูหรือหนูจ้า
เฮ้เพื่อนๆสวัสดีค่ะกับผมกับหนูหรี่อีกแล้วนะคะวันนี้ค่ะเราอยู่ที่จังหวัดนครปฐมเราตามรีวิวใน TikTok มาร้านนี้คือขึ้นฟีดหนูหรี่บ่อยมากเจ้าสัวน้อยหมูกระทะนะคะอยู่ที่นครปฐมจะบอกว่าร้านเนี่ยกว้างขวางมากๆเลยแล้วก็เป็นหมูกระทะแบบบุฟเฟ่189 บาทไม่อั้นไม่จำกัดเวลาแล้วที่สำคัญคือได้กินเนื้อด้วยมีผัดปูอะไรต่างๆด้วยไม่ได้ไกลจากกรุงเทพเลยร้านเปิดตั้งแต่4 โมงเย็นนะคะจนถึงเที่ยงคืนเลยเธอนะรวมน้ำนะด้วยนะ189นะถือว่าราคาดีมากนะหนูหรี่มาตอนที่ร้านแบบเพิ่งเปิดเลยเพิ่งแบบกำลังเปิด4 โมงเย็นปุ๊บมาปั๊บคนยังน้อยอยู่เดี๋ยวช่วงเย็นๆคนน่าจะเยอะนะฮะสำเร็จรูปก่อนเลยยำหมูยอต่างๆเนาะลาบน่ากินนะข้าวผัดค่ะปูก็มาจ้ะนี่ เป็นแบบอะไรผัดปูเหรอวินี่ยำมะม่วงยำมะม่วงประกอบหน้าแซ่บอยู่แบบสปาเกตตี้เนาะขนมจีนก็มี จีนแกงเขียวหวานปะ ต้มแซ่บหมูนี่คือรวมใน179แล้วนะไม่อั้นนะเธอไก่ทอดเกาหลีก็มาจ้ะ
โบโลน่า
โบโลน่าทอดอันนี้เป็น จอเนาะจะเป็นบอกโซนแบบลูกชิ้นต่างๆเนาะหมูหมักหมูนุ่มน้ำจิ้มก็จะมีทั้งหมด2แบบหรอ3แบบ
มีอันนี้ก่อน
นี่เป็นน้ำจิ้มแบบหมูกระทะนี่ข้นๆอย่างนี้เลย แล้วก็มีกระเทียมมีอะไรให้เติมนะคะ อันนี้เป็นน้ำจิ้มหม่าล่าเก๋เนาะ มีน้ำจิ้มหม่าล่าด้วยแล้วก็มีเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดซีฟู้ดเขาจะเป็นพริกแดงอย่างนี้ อันนี้คือหมูสไลด์แล้วเขาสไลด์กันสดๆเลยเธอให้แพนดูก่อน เขาสไลด์ให้เห็นกันสดๆเลยเห็นไหมอันนี้เป็นหมูสไลด์นะคะก็คือตักแบบไม่อั้นเลยนี่เป็นช่วงหมูสายเนื้อก็ไม่อั้นเหมือนกันเป็นเนื้อสไลด์ดู นี่ มาเป็นถาดเลยค่ะเนื้อสไลด์แบบกินไม่อั้นเลยนะคะทาโกยากิซูชิก็มาจ้ะ ตอนนี้จะบอกว่าเขากำลังเตรียมอยู่เลยเนาะบางอย่างอาจจะยังไม่เรียบร้อยนะไอติมก็คือไม่อั้นรวมหมดแล้วอุ้ยในนั้นเขาเอาอะไรออกมาขนมปังอะไรอะ
พิซซ่าป่ะพี่
อะไรอะ
ขนมหวาน
อ๋อขนมปัง นี่ก็ไม่อั้นนะคะเนื้อนะคะไม่อั้น
กระทะปาปูกาหนู เอาคีบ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 
น้ำดื่มก็จะมีเป็นเอสแบบไม่อั้นเลยนะ เอสไม่อั้นแล้วก็นี่เก๊กฮงเก๊กฮวย189ไม่คิดอะไรเพิ่มแล้ว เทน้ำซุปค่ะเธอจะบอกว่าควันออกมาเลยอะ น้ำซุปก็ยังร้อนและเตาก็ร้อนมาค่ะอาหารที่เราตักมานะคะทั้งหมูทั้งเนื้อคือครบแล้วก็นี่พิซซ่าก็มีค่ะ นะคะปู ก็มีให้กินเนาะยำเยิมต่างๆมาเตามาแล้วทำแล้วลงเลยลงมันหมูก่อนค่ะเธอ ถูเลย คือกระทะเขาร้อนไวมากเธอหิวหมูมาหาหนูมาอย่าลืมนะคะเพลงหิวหมูหาหนูหรี่เนาะแต่ตอนนี้หิวหมูก็ลงเนื้อก่อน นี่เนื้อติดมัน ว้าวอันนี้เป็นหมูสามชั้นแต่มันร่อยอะเธอยิ่งมีมันเยอะๆยิ่งร่อยนะคะไอเรื่องกินอะกินได้เธอแต่เวลากินอะต้องดูแลตัวเองด้วยนะไม่ใช่ว่ากินอย่างเดียวเนาะก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยยิ่งใครที่แบบว่าชอบกินหมูกระทะเยอะๆแบบหนูหรี่แบบนี้นะหมูกระทะชาบูของมันของทอดนะคะกินบ่อยมากแต่ว่า ต้องไม่ลืมดูแลตัวเองด้วยไม่มีใครอยู่กับเรานานที่สุดเท่าตัวเราเอง <laughs> ไม่ได้เอาหมึกมาเขามีหมึกด้วยนะเธอเนื้อต่างๆนี่ไก่ทอดนะคะก็มีค่ะ นี่ดูความปุ๊บปะฉ่ำๆนั้นแล้วเวลาเรากินอะไรแบบนี้มันจะต้องมีพวกแบบไขมันนะคะที่เข้าไปสะสมในลำไส้อยู่แล้วแล้วก็พวกสารพิษอะเธอสารพิษจากอาหารปิ้งย่างแบบนี้พวกแบบที่มันไหม้ๆอะเธอมันก็จะไปสะสมอยู่ในลำไส้ของเราในท้องของเราทำให้แบบว่าเป็นที่มาของโรคต่างๆเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยกินอะกินได้แต่ว่าเราควรล้างมันออกด้วยนะคะอย่างหนูหรี่เนี่ยก็จะหาพวกไฟเบอร์มาช่วยกินมาหลายยี่ห้อแล้วแหละซึ่งวันนี้หนูหรี่ขอแนะนำตัวนี้เลยเป็นไฟเบอร์ที่หนูหรี่ลองกินแล้วคือรสชาติดีมากกินง่ายออกเปรี้ยวๆหวานๆเธอตัวนี้เลยนะคะชื่อว่าไฟเบอร์รันจากแบรนด์ Life Cat นะคะสารสกัดเยอะมากๆแล้วก็เป็นสารสกัดที่มาจากธรรมชาติด้วยเธอนะในกล่องหนึ่งนะคะเขาจะใส่มาให้ทั้งหมดนี้เลย7ซองด้วยกันกินไปเลย7วันจุกๆนี่ วันไหนเรากินอาหารจุกๆเยอะๆเนี่ยทั้งวันน่ะก่อนนอนนะคะดื่มเลยชงเลยนะคะต่อ1แก้วคนๆแล้วก็ดื่มก่อนนอนตื่นเช้ามาขับถ่ายดีแล้วมันก็จะช่วยล้างลำไส้ช่วยในระบบการย่อยอาหารด้วยนะคะวันไหนที่หรีมากินหมูกระทะแบบนี้นะคะกลับไปก่อนนอนเนี่ยหรีก็จะชง1แก้วตื่นมาหมดไส้หมดพุงนะคะดื่มง่ายรสชาติแบบหวานๆเปรี้ยวๆซึ่งตัวนี้เนี่ยสารสกัดเขาเยอะมากดูจากหลังกล่อง แล้วก็จะบอกว่ามีอย.ได้ถูกต้องตามกฎหมายนะคะปลอดภัยแน่นอนเนี่ยสารสกัดมาจากผลไม้เยอะไปหมดเลยยกตัวอย่างให้ฟังว่าในนี้นี่มีสารสกัดอะไรบ้างมีเมล็ดไซเลียมแกรบที่จะช่วยยับยั้งการผลิตคอเลสเตอรอลนะคะที่ตับของเราแล้วก็ดูดซับไขมันส่วนเกินด้วยสารสกัดจากอัลฟาฟาตระกูลถั่วนะคะลำเลียงของเสียออกจากระบบลำไส้ของเรานะคะขจัดสารพิษที่ตกค้างในร่างกายของเราเนี่ยออกไปเนาะแล้วก็จะมีส้มแขกนะคะที่จะช่วยในการดักจับแป้งแล้วก็ไขมันนะคะช่วยในการเร่งการเผาผลาญนะคะให้ร่างกายเนี่ยเผาผลาญได้เร็วขึ้นแล้วก็ดีขึ้นบอกเมื่อกี้เลยนะคะก็จะเป็นเลมอนเขาจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพกำจัดของเสียที่ตกค้างอยู่ในลำไส้นะคะ มีสวรสนะคะที่จะช่วยในการลดโอกาสการเกิด แล้วก็ป้องกันมะเร็งลำไส้ด้วยทับทิมนะคะ ก็จะช่วยลดเลือนริ้วรอย แล้วก็ช่วยให้ผิวพรรณของเราเปล่งปลั่งและนอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีนี่เลยที่บอกเลย apple fiber นะคะที่จะช่วยเพิ่มกากใยแล้วก็เพิ่มจุลินทรีย์ที่ดีให้กับลำไส้ของเราด้วยเธอ นี่แค่แบบส่วนหนึ่งนะคะ ก็สามารถนะคะไปหาซื้อได้เลยนะคะ
ใครสนใจสั่งซื้อนะคะ สามารถเข้าไปสั่งได้ที่ Line แอดตามที่หนูหรี่ขึ้นให้ตรงนี้เลยค่ะ หรือว่าสแกนหน้าจอตรงนี้เลยค่ะ หรือจะโทรสั่งตามเบอร์โทรนี้ได้เลยค่ะ หรือง่ายๆเลยค่ะ เข้าไปสั่งใน Facebook Page ของแบรนด์ได้เลยค่ะ เพจ Like Cat เพจนี้เลยค่ะ search ได้เลยค่ะ
โปรโมชั่นตอนนี้เธอบอกเลยว่าจุกๆมาก ซื้อ 2 กล่องแถม 1 กล่อง จากปกติเนี่ยกล่องหนึ่ง590 โปรตอนนี้ซื้อ 2 แถม 1 ในราคา 780 บาทเท่านั้น จุกมากคุ้มมากไปตำกันเลยเธอ สามารถติดตามใน LINE แอดของเขาหรือว่าใน Facebook ของเขาแฟนเพจของเขาได้นะคะว่าโปรเนี่ยหมดตอนไหนนะคะ แต่ว่าตอนที่หรีซื้อเนี่ยคุ้มมากๆเข้าไปทักไปถามเขาก่อนก็ได้ว่าเป็นโรคนี้กินได้ไหมหรือว่ามีโปรโมชั่นอะไรบ้างตอนนี้เรามาเริ่มกินข้องมันๆทอดๆกันก่อนค่ะเดี๋ยวกลางคืนตกดึกเราจะส่งกินกันจ้ามาค่ะเดี๋ยวชิมน้ำจิ้มก่อนอันนี้เป็นน้ำจิ้มสุกี้หมูกระทะทั่วไปเลย เหนียวอยู่นะ ก็จะเป็น feel น้ำจิ้มสุกี้ทั่วไปเนาะ เผ็ดแล้วนะ เผ็ดเลยอะแต่ว่าเผ็ดในรูปแบบที่แบบว่ากำลังดีมันมีความออกเผ็ดหวานเผ็ดหวานเปรี้ยวเค็มซีฟู้ดของเขาจะเป็นแบบพริกแดง เหมือนน้ำจิ้มหมึกย่างถ้าใครนึกไม่ออกให้นึกถึงน้ำจิ้มหมึกย่างที่มันเผ็ดๆเปรี้ยวๆอ่ะ ดี ซีฟู้ดดีมากจิ้มแค่ซีฟู้ดอย่างเดียวก็ได้หรือจิ้มแค่สุกี้อย่างเดียวก็ได้แปลกใหม่สุกี้หม่าล่าจะชาชาไหม อันนี้จะออกหวานนำมาหน่อยนิดนึงเดี๋ยวมีความเผ็ดด้วยแต่มันจะมีกลิ่นนิดๆกลิ่นของหม่าล่าความชาแบบบางๆก็อร่อยอีกแบบนะนี่ว่านะ เอาหม่าล่าผสมในสุกี้ให้มันมีกลิ่นหม่าล่านิดๆประมาณนี้ ผสมก็โอเคนะหม่าล่าผสมอันนี้โอเคเลยหนูให้ผ่านเลยร้านนี้โอเคเลยคือหมูกระทะถ้าน้ำจิ้มโอเคอ่ะเราจะกินเพลินมากมีหมูมีเนื้อ189ไม่อั้นเอสอ่ะก็คือไม่อั้นเลยรวมอยู่แล้วใน189กินไปเลยเธอไม่กลัวเพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้ไฟเบอร์รันขอซีฟู้ดก่อนเลยจุ่มไปเลยเธอ
น้ำจิ้ม
feel น้ำจิ้มหมึกย่าง แล้วไฟเขาแรงอ่ะแล้วพอเราย่าง3ชั้นอ่ะมันกรอบง่าย3ชั้นคือสไลด์กำลังดีอ่ะ บางๆอ่ะ สุกี้ ผสมหม่าล่าอย่างงี้ นี่สีสุดเลยอ่ะมา นุ่มมากนุ่มแบบไม่ต้องหมักเพราะว่ามันเป็น3ชั้นไงมันเยอะนี่ว่าน้ำจิ้มที่นี่โอเคแล้วอะแล้วราคาเนี้ย ไม่ต้องคิดมาก นี่ลงเนื้อเลย ลงอย่างนี้เลย
อ่า
นี่เนื้อไม่อั้นด้วยนะไอ้แล้วซอสมาเยิ้มๆเลย มีงาด้วย มาจ้า หวานหอมๆงาไก่ยังกรอบอยู่เลยอ่ะ อร่อยแต่มันจะไม่ใช่แบบรสชาติไก่ทอดเกาหลีแบบไก่ทอดวะรสชาติแบบไก่ทอดเกาหลีที่เราแบบเคยกินอ่ะแต่มันก็อร่อยอีกแบบนึงเป็นสไตล์ร้านพิซซ่าหน้าปูอัด กินเลยจากแป้งเปิ้งเพราะเรามี ไฟเบอร์รัดช่วยคุมแป้งว่าสารสกัดเนี่ยมันมาจากผลไม้เยอะไปหมดเลยเห็นไหมเนี่ยสารสกัดมาจากผลไม้เยอะไปหมดเลย แล้วจิ้มไข่เนาะมาจิ้มไข่ดีกว่า
อืม <laughs>
ไข่มันกำลังไข่แดงเรากำลังแบบใกล้สุกแล้วไงนี่
นี่
เนื้อโอ้ยน่ากินมาก
ไข่โป๊ะไข่โป๊ะ
นี่ เนื้อไข่ เนื้อโบะไข่แดงค่ะ
อืม
ดีก็คือย่างเนื้อให้มันพอสุก แล้วก็ระหว่างนั้นก็ต้มไข่ไปด้วยให้ไข่แดงมันเริ่มสุกแต่ไม่ต้องสุกมากให้มันแบบเหมือนไข่ดาว เนื้อไม่มีกลิ่นเลยเธอคือราคานี้แล้วเนื้อแบบนี้ก็คือโอเคแล้วอะ นุ่มมาก เอาอีกลงอีก
เนื้อพวกนี้มันน่าจะอยู่กับพวกเตาย่างเนยอะ
เดี๋ยวไปเอาไข่มาอีกก็จะมีหมูหมักนุ่มด้วยนะคะนี่หมักงามาเอ้ยหมักพริกไทยดำกับงาชิมน้ำซุปหน่อย น้ำซุปต้มไข่ น้ำซุป บางๆกำลังดีกำลังน่าสดไม่เค็มไปไม่หวานไป โอเคนะเข้าใจแล้วทำไมลูกค้าเขาเยอะแต่ซูชิเขาจะแบบ กรุบกริบหน่อยเนาะ
เออ
เป็นแบบน่ารักน่ารักกินคำเล็กๆไม่อิ่มก็ไปตักอีกได้ ก็โอเคนะ ยำมะม่วงปลากรอบนี่ มา ดีเหมือนหน้าโรงเรียนเลยเนี้ยเป็นแบบยำมะม่วงปลากรอบด้วยแบบว่าง่ายๆซาเล้งหน้าโรงเรียน20 บาทอะเผ็ดเปรี้ยวหวานอร่อย อันนี้อร่อยเลยสีก็คือรู้แล้วว่าแซ่บแค่ไหนอะ เราแอบไปตักนี่มาค่ะไม่ต้องแอบหรอกเนาะแค่เดินไปตักเลยไม่ต้องแอบ เป็นลาบหมูซึ่งสีสันน่ะถือว่าโอเคนะดูหน้าตาแล้วแบบหน้าตัก มากับข้าวผัดกินหอมเยอะๆเพราะว่าเป็นหวัดนะ ได้นะ ลาบหมูได้นะข้าวคั่วคือจัดเต็มมากมันจะมีรสเค็ม เค็มเผ็ดเค็มนำไปนิด <laughs> แต่ออกเค็มเผ็ดกินกับข้าวพอดีอันนี้ก็ไม่อั้นนะ นี่ เลิศอยู่นะ อร่อย เขาผัดออกหวานๆเค็มๆ หวานๆเค็มบางๆปูสดนะ แล้วก็ผัดแบบเปื่อยเลยอะ เคี้ยวได้อะ ล่าสุดเคี้ยวเปลือกปูแล้วอร่อย เฮ้ยนี่ดีกินกับข้าวผัดอร่อยเลย ออกหวานหวาน ผัดเปื่อยมากกินได้ทั้งตัวเลยอ่ะอันนี้เป็นหมักพริกไทยดำ กับน้ำจิ้มหม่าล่า ระหว่างที่เรากินนะคะเราก็มีแขกรับเชิญนะคะอีฟ้าเพื่อนดิฉันนะคะสมัยเรียนฟ้ารักพ่อ เมื่อกี้นางกินแล้วนางบอกว่าน้ำจิ้มอันนี้อร่อยมากอะไรนะหม่าล่า ก็ต้องโดนแต่หนูหรี่อ่ะชอบซีฟู้ดมาก จิ้มกับเห็ดเข็มทองนี้เธอ สุดๆ อันนี้ก็อร่อยนะยำมะม่วงหน้าโรงเรียนอะ ฟิลนั้นอะ เขาจะบอกว่าร้านเปิดถึงเที่ยงคืนที่จอดรถกว้างมาก
แต่ก่อนมันเป็นสวนน้ำแล้วมันเจ๊งใช่ไหม
มีสวนน้ำด้วย ยังไม่เจ๊ง ยังมีแบบสไลเดอร์ปรุดๆได้ด้วยวันธรรมดามากๆนะปกตินะถ้าเสาร์อาทิตย์น่าจะเยอะกว่านี้มากเนื้อตักมาจานที่3แล้วค่ะเป็นกองกอง เลิศจริง นี่ ย่างต่อไม่รอแล้วนะไฟไม่ร้อนก็มาเติมถ่านตลอดเวลานะคะเห็นไหมล่ะ เลิศร้อนตลอดเวข้าวโพดคลุกเนยที่ฉันไปทำมาเองกับมือและบทแม่ค้าข้าวโพดอบเนยใส่น้ำตาลนิดนึงใส่เกลือนิดนึง อร่อยหรือเปล่าอุ้ยเด็กศิลปากรด้วย <laughs> เห็นเน็กไทไงรู้เลยว่า มาอะไรเดียวกันมาก่อนเลยคือข้าวโพดเขาอร่อยอยู่แล้วไง เม็ดเขาแบบกรอบมากอะเม็ดข้าวโพดอ่ะ คนเยอะมากเมื่อกี้ตอนมาคือไม่มีเลยดูดิ ความปังนะคะ คนมาทยอยมาเยอะเลยอ่ะบรรยากาศตอน1 ทุ่มนะคะร้านเจ้าสัวน้อยนะคะคนแบบ ทยอยมากันเรื่อยๆเลยอ่ะดูดิ เริ่มแน่นเลยอ่ะอิ่มของคาวมากแล้วเธอเดี๋ยวเราไปตักไอติมกินกันนะคะแล้วก็ช่วงนี้คนเยอะมาก คือประมาณแบบ1 ทุ่มอ่ะคนจะเยอะมากๆเลยร้านนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครแบบไม่อยากเจอคนเยอะนี่ขนาดวันธรรมดานะถ้าเกิดว่าใครไม่อยากเจอคนเยอะนะคะก็มาเหมือนหนูรีอ่ะ4 โมงเย็นยังไม่มีใครเลยนะแต่ถ้าเกิดว่ามาตอนช่วง1 ทุ่มอ่ะคนเยอะแล้วโต๊ะแน่นเดี๋ยวไปตักไอติมกินกันแล้วก็เดี๋ยวขอปิดคลิปตรงนี้ด้วยกันนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากมากินหมูกระทะร้านนี้นะคะเจ้าสัวน้อยหมูกระทะก็เปิดตั้งแต่4 โมงเย็นเป็นต้นไปนะคะจนถึงเที่ยงคืนเลยเนาะอยู่ที่นครปฐมเดี๋ยวรีขึ้นข้อมูลต่างๆของร้านให้นะคะหัวละ189 บาทกินไม่อั้นไม่จำกัดเวลามีเนื้อมีหมูมีทุกอย่างครบของกินเล่นครบเลยนะคะแล้วใครนะคะที่แบบว่ากินหมูกระทะหรือกินอะไรที่แบบว่าทำให้แบบว่าลำไส้ของเราเนี่ยมีไขมันต่างๆที่สะสมในลำไส้หรือว่าอยากที่จะล้างสารพิษดีท็อกซ์สารพิษในลำไส้ของเรานะคะแล้วก็ช่วยในระบบการย่อยอาหารให้ผิวเปล่งปลั่งก็อย่าลืมชงอันนี้เลยนะเป็นไฟเบอร์รันตัวนี้ถ้าเป็นกล่องมันที่เราเห็นกล่องเมื่อกี้น้องนี่เป็นซองนะคะชงกินหลังจากกินมื้อหนักๆหรือว่าไปกินตอนก่อนนอนนะเข้าไปสั่งซื้อได้นะคะที่ LINE แอดนะคะตอนนี้โปรดีมากซื้อ2แถม1คลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายตักไอติมกัน แล้วไอติมของอะไรเอลเต้เหรอ
ใช่ไหม
โอ้ไอติมเอเต้เลยอะ ไอเต้ไอสกู๊ปมะนาวหน่อยเปรี้ยวๆถ้าเราจะกินไอติมกับเฉาก๊วยได้ไหมได้ไม่เป็นนี่ขำๆพัดก่อน สดชื่น ไป
หิวหมูมาหาหนูหน่อยมาหิวหมูมาหาหนูหน่อยมากินหมูกระทะปาปูกาหนู อ่ะพี่หิวหมูหรือหนูจ๊ะอ่ะพี่หิวหมูหรือหนูจ๊ะกินหมูกระทะปาปูกาหนู เอาคีบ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 หมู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 